ถ้าเทียบกับแมสปริมาณข้าวของประเทศทั้งหมดมันไม่ได้มันเทียบกันไม่ได้เลยแล้วผมย้ำนะครับราคาข้าวที่ส่งออกราคาจะถูกกว่าที่ประชาชนบริโภคในประเทศเราส่งออกข้าวประมาณ
ครับ
45% เราบริโภคข้าวในประเทศประมาณ 55% ข้าวในประเทศแพงกว่าข้าวส่งออกสิ่งที่ชาวนาต้องการนะฮะชาวนาต้องการให้ข้าวเปลือกราคาแพงถ้าคุณแน่จริงทำไมคุณไม่กล้าทุบแล้วว่าให้เอาข้าวในประเทศที่ราคามันสูงมาเวทเพื่อให้ได้ราคาข้าวเปลือกราคาสูงอย่างเงี้ยชาวนาเฮ
ที่ทักษิณเขาบอกว่าเขาเป็นประธานหรืออะไรที่ปรึกษาของอันวาเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขาเดินทางต่างประเทศได้เขาจะทำให้ยางขึ้นราคา
อ๋อค่ะ
Who are you Who are you เนี่ยแล้วขึ้นราคาแล้วไอ้อาวาไม่โดนกระทืบแล้วครับเป็นที่ปรึกษามาทำงานในประเทศไทยยางเราขึ้นราคาเนี่ย
ผมว่าแกก็คงเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะคืออาจจะคิดว่ากลุ่มที่ฟังอาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรพูดอะไรก็เห็นใจพี่น้องประชาชนนะ
ฮะ อืม ครับ
ความรู้เท่าไม่ถึงการศึกษาข้อมูลน้อยอย่างเราอ่านหนังสือเยอะเราก็จะรู้ว่าอะไรคุณทำได้
อืม
ไม่งั้นคุณ control ตลาดของโลกนี้ไปได้แล้วเหรอ
เออ
อย่าว่าแต่ยางแล้วคุณไปคุยเรื่องข้าวที่ชาวนาส่งออกข้าว ชาวนาไม่ต้องการส่งออกข้าวขนาดสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเขายังหาตลาดเหนื่อยเลย
เออใช่
แล้วคุณบอกว่าคุณจะให้ชาวนาส่งออกข้าวแล้วคุณเป็นใครอ่ะ
เออ
ผมว่า อย่างที่คุณเทพไทยบอกแล้วว่าสงสัยจะป่วยอ่ะ
ส่งออกไม่ใช่ง่ายๆนะครับคุณหมอวรงค์หาเรือก็ยากแล้วแล้ว ข้าวมีโควต้าแล้วไหนจะประกันภัยโอ้ยยุ่งยากไตหาเลยก็จะเอาจากโกดังไปโอ้ยวัดความชื้นตายตายชาวนาไม่มีความสามารถถึงขั้นนั้นหรอก
ผมเรียนอย่างนี้นะที่ผมตามเรื่องข้าวมาเยอะถ้าคุณให้ชาวนาโอเคอาจจะไม่กี่รายอ่ะ100-200 รายส่งออกถุงละกิโลถุงละ5 กิโลส่งออกถ้าเทียบกับแมสปริมาณข้าวของประเทศทั้งหมดมันไม่ได้มันเทียบกันไม่ได้เลย
ครับ
แล้วผมย้ำนะครับราคาข้าวที่ส่งออกราคาจะถูกกว่าที่ประชาชนบริโภคในประเทศเราส่งออกข้าวประมาณ 45% เราบริโภคข้าวในประเทศประมาณ
อืม
55% ข้าวในประเทศแพงกว่าข้าวส่งออก วันนี้สิ่งที่ชาวนาต้องการนะฮะชาวนาต้องการให้ข้าวเปลือกราคาแพงผมต่อเลย
อ๋อ
วันนี้เนี่ยการรับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาถูกโค้ดโดยราคาข้าวส่งออกที่ราคาถูกกว่าข้าวที่บริโภคในประเทศ
เออ
ทำไมถ้าคุณแน่จริงทำไมคุณไม่กล้าทุบเลยว่าให้เอาข้าวในประเทศที่ราคามันสูงมาเวทเพื่อให้ได้ราคาข้าวเปลือกราคาสูงอย่างเงี้ยชาวนาเฮ
เออ
รัฐก็ไม่ ต้องเป็นภาระ
เออ
ถ้าคุณแน่จริงคุณประกาศเลยว่าต่อไปนี้ การประกาศอ้างอิงราคาข้าวเปลือกที่รับซื้อจากชาวนาเนี่ยจะเอาราคาข้าวเปลือกในราคาข้าวสารในประเทศไปเวทรวมกับราคาข้าวสารที่ส่งออกจะทำให้ราคาข้าวเปลือกสูงขึ้นแน่นอนเลยทำไมคุณไม่กล้าทุบตรงนี้คุณไม่กล้า
เออเออ
อันนี้คุณไปบอกว่า
อืม
จะทำลายการผูกขาดโอ้ยส่งออกมีคนส่งออกเป็นร้อยราย
อืม
ไม่ใช่มีส่งออกแค่รายสองรายอาจจะจริงนะครับมีรายใหญ่5รายแต่คนส่งออกข้าวสารน่ะเป็นร้อยราย ถามว่าชาวนาเขาไม่ใช่นักแข่งขันเรื่องนี้เขาทำ
อืม
อืม
ตลาดส่งออกไม่เป็นหรอก แต่ถ้าคุณไปทุบราคาสิบอกว่าเฮ้ยต่อไปนี้ไม่เอาราคาข้าวส่งออกแล้วเพราะมันถูก มากำหนดราคาข้าวเปลือกให้เอาข้าวสารที่พวกเรากินแพงๆอ่ะมากำหนดราคาข้าวเปลือกด้วยรับรองข้าวขึ้นเลย